สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Wheel Wonder วันนี้เราจะพาไปชมรถยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นอีโคคาร์ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่ง ที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่และฟีเจอร์ที่คุ้มค่ามากขึ้นกว่าเดิม นั่นก็คือ Mitsubishi Attrage ปี สองพันยี่สิบหก รุ่น Minor Change ล่าสุดที่ยังคงเน้นความประหยัดความคุ้มค่าและความคล่องตัวในเมืองเอาละครับเรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย สำหรับดีไซน์ภายนอกของ Attrage สองพันยี่สิบหก ต้องบอกว่ามีการปรับเล็กๆ น้อยๆ แต่ดูทันสมัยและมีความพรีเมียมมากขึ้น ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ยังคงเป็นเอกลักษณ์พร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ แอล อี ดี ที่ให้ความรู้สึกเท่และชัดเจนตัวกระจังหน้า Dynamic Shield ดีไซน์โฉบเฉี่ยวตกแต่งด้วยโครเมียมและสีดำเงาให้ความสปอร์ตในแบบเรียบหรู ล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วลายใหม่เพิ่มความโดดเด่นเส้นสายด้านข้างตัวรถยังคงเน้นความเรียบง่ายแต่ลงตัว ด้านท้ายของรถมีไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ที่ดีไซน์ทันสมัยและกันชนท้ายที่ปรับรูปทรงใหม่ให้ดูแข็งแรงขึ้นโดยรวมแล้ว ภายนอกของ Attrage สองพันยี่สิบหก ถือว่าสวยขึ้นแบบไม่เวอร์ดูเรียบง่ายแต่พรีเมียมในสไตล์ของ Mitsubishi พอเปิดประตูเข้ามาดูภายในต้องบอกว่ามีการปรับรายละเอียดให้รู้สึกหรูหราขึ้น คอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่ใช้วัสดุแบบ soft touch ในบางจุดเบาะนั่งหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีแดงให้ความสปอร์ตและดูดี ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพง สี่ ตัวเสียงชัดเจนใช้ได้การจัดวางปุ่มต่างๆใช้งานง่ายตำแหน่งที่นั่งขับขี่สูงพอสมควร มองเห็นถนนชัดเจนเบาะหลังรองรับผู้โดยสารได้ สองถึงสาม คนแบบสบายๆสำหรับคนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร พื้นที่วางขาและศีรษะถือว่าโอเคเลยครับ แม้ว่าจะเป็นรถขนาดเล็กก็ตาม นอกจากนี้ยังมีช่อง ยู เอส บี ทั้งด้านหน้าและด้านหลังระบบแอร์อัตโนมัติและกล้องมองหลังที่ติดตั้งมาในรุ่นท็อปเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน จุดที่น่าประทับใจคือการเก็บเสียงที่ทำได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า โดยเฉพาะเมื่อวิ่งในเมืองเสียงจากถนนเข้ามาในห้องโดยสารน้อยมาก มาถึงเรื่องสมรรถนะ Mitsubishi Attrage สองพันยี่สิบหก ยังใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร สาม สูบ เอ็ม ไอ วี อี ซี ให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบแปด แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองไวขึ้นเมื่อเร่งแซงหรือออกตัว อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ได้เร็วจี๊ด แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองหรือเดินทางไกลแบบสบายๆ การขับขี่โดยรวมถือว่านุ่มนวลพวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักเบาควบคุมง่ายแม้ในที่แคบช่วงล่างหน้าที่เป็นแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam Set มาเน้นความนุ่มนวลเป็นหลัก เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันและถนนในเมืองไทย อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถือว่าประหยัดมากและยังรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ อีกด้วย ในด้านความปลอดภัย Mitsubishi ไม่ได้มองข้ามรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพ เอ เอส ซี และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ รวมถึงยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังให้ด้วย สำหรับรถในระดับราคานี้ถือว่าให้มาครบถ้วนเลยครับ พูดถึงราคากันบ้าง Mitsubishi Attrage สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อย โดยเริ่มต้นจากรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่นสามพัน บาท รุ่น จี แอล เอส ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Top จี ที Premium ราคาอยู่ที่ประมาณ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับอุปกรณ์และฟีเจอร์ที่ให้มา โดยเฉพาะสำหรับคนที่มองหารถยนต์ไว้ใช้งานในเมือง หรือซื้อเป็นรถคันแรก สรุปแล้ว Mitsubishi Attrage สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการความประหยัด ความเรียบง่ายและการใช้งานที่ไม่ยุ่งยากดีไซน์ปรับให้ดูทันสมัยภายในอัปเกรดขึ้นนิดหน่อย ขับขี่นุ่มนวลประหยัดน้ำมันและราคาไม่แรง ถ้าคุณกำลังมองหาอีโคคาร์ที่ครบเครื่อง คันนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Wheel Wonder ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ